สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับฮานอยกาชาดนะ ชมเลยนะครับ5กับ6นะ0 1 2 3 4นะครับเล่นกันเลยครับ ปิดไปเลย ไปเล่นที่อื่นไปเร็วไปเล่นที่อื่นเล่นข้างนอกนะโอ้แมวพวกนี้ ดื้อจริงอ่ะ ไปเล่นที่อื่นเร็ว เสร็จไปนะครับเสร็จไปนะครับ ตามนี้เลยครับตามนี้เลย มากัดขา ทำไมอ่ะ ไม่มากัดขาเออไปกัดด้วยเฮ้ยแมวพวกนี้ไหม ไม่ เล่นยัง โอเคเอาตรงนี้นะครับเอานี้ก่อนนะครับ แมวมันควรเดี๋ยวจัดการก่อน เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างนอกหมดทุกตัวเลย เข้ามาเล่นในห้องมันดื้อ